เอาวันนี้ครับ เป็น Isuzu Dragon Eye โบพังเจ้าของบอกโบพัง ใช่ไหม
ครับผม
รู้ได้ไงว่าพัง นะ <laughs> รู้ได้ไงว่าพังมีอะไรมี
ช่างบอกครับช่างบอก
ช่างบอกมีเศษอะไรออกมาไหม
โอ้หมอ ท้ายคันนี้วะมาเลยมาเลยมา
คันนี้ดิ เดี๋ยวคุยกับเจ้าของอยู่เจ้าของว่าไง มีเศษอะไรออกมาป่ะหรือว่าไง
มีน้ำมันครับ
ไม่
มีน้ำมันออกมา
อากาศมันเยอะหมอ
น้ำมันมันเยิ้มครับ
แล้วแรงเป็นไงแรงตกป่ะ
แรงตกแรงตกแรงตกครับ
แรงตก
ครับผม
มาเพิ่มแรงโม้หน่อย
เพิ่มแรงเพิ่มแรง
โอเค
แรงโม้ แรงมา
ป๋าถืออะไรมาเดี๋ยวจะให้ป๋าโชว์หน่อย
โอ้เนี่ยหมอจะใส่ชุดเนี่ยหมอ
โอเคได้ เอาเนี่ยป๋า
เนี่ย
น้องเขาบอกโบพัง
ครับเปลี่ยนเป็น D-Max 3000เลยหมอ
เปลี่ยนเป็นเทอร์โบ Dmax 3000ไปเลย
เฉพาะไส้ครับของเดิมของเดิม
อ๋อ โข่งเดิม
ครับครับ
ยัดกันลงเหรอ
มันก็มีวิธียัดอยู่หันหลังหมอโอ้ย
<laughs> โอเค โอ้ป๋าถนัดเรื่องยัดเนี่ยป๋าถนัดอยู่แล้ว
ถามเปิ้ลดูดิ
จักเพิ่มว่าไง
จัดการให้ ล้วง
ล้วงใช่ไหม
ล้างล้วงล้าง
ล้วงกึ่ง
เอาแบบ อยู่สภาพเดิมหมดเลย
เอาให้ลงลูกเดิมไม่ได้เหมือนกันเถอะ
ยำก็ได้หมอ
มัน คือว่าแปลงใส่โข่งตัวเนี้ยมันดีคือตรงไม่ต้องเราไปแก้ท่อไอเสีย
ถ้อยเสียก็ไม่ต้องแก้เดิมๆ
ใช่ แล้วก็ไส้อะมันไส้ใหญ่อยู่แล้วตัวใบ มันก็ดีกว่า
โอ้ยเยิ้มเลยน้ำมันเยิ้ม
ตัวที่เขาเล่นกันเลยแหละตัวดีแม็กตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้เขาเล่นเลย
มันกินลมไหม
ตัวนี้
โดยใบ billet ใช่ไหมเนี่ย
ไอ้มิลเลต
ใบหน้า billet ด้วย
ใบหน้า billet
ใส่แล้วแรงเลยหมอ
แล้วใบหน้าปลา
ผมไม่รอสู้หมอไม่ได้หรอก
โอเคอันนี้ใบ
จะกึงล้วงแต่งให้มันลงที่เก่าได้หมดเลยจะได้ไม่ต้องแปลงอะไรมาก
อ๋อ ไม่ต้องแปลงอะไรมากครับ
ชุดประหยัดชุดนี้
ชุดประหยัดครับ
หมอนี่ดังมากอะหมอนี่ลูกค้ารู้จักทุกคนเลย 2-3เจ้าเนี่ย
ราชบุรีครับผมอยู่ราชบุรี
อยู่จังหวัดอะไรครับ
ลาดลี
ราชบุรีครับ
โอราชบุรีอ๋ออำเภออะไร
บ้านโป่งครับ
อุ้ยคนงามบ้านโป่ง <laughs> คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่ง คนไทยหน่อยสุด <laughs> โอ้เจ๊พูดถูกใจอ่ะเอาจะให้ดูครับเป็น Isuzu Dragon Eye รถใช้งานปกติใช่ไหมใช้งานที่บ้านใช่ไหม
หมอ ซื้อน้ำมาเลี้ยงเจ๊อะไรเจ๊ก็ชมว่าหมอหล่อ
ใช้งาน
ใช้งานรถใช้งานครับรถใช้งาน
รถใช้งานที่บ้าน
ครับผม
เลี้ยงวัวนมไหม
ไม่ได้เลี้ยงครับ
อ๋อไม่เลี้ยง เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไร
ไม่ได้เลี้ยงอะไรเลยครับ
ไม่เลี้ยงอะไรเลยครับ ไม่ถามทำไมวะ มีหมาสองตัวครับ
ติดตามอยู่ครับติดตามอยู่ครับหมอ
ติดตามอยู่ติดตามผมอยู่ขอบคุณบ้างเลยอุตส่าห์ติดตามวันนี้มาเจอตัวจริง
ครับติดตามอยู่ ครับผม
จริงก็งั้นแหละครับไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับโม้ไปงั้นแหละ
หมอเมื่อวานได้ข่าวว่าไปสุโขทัยไปทำอะไรหมอ
เขาจ้างไปถ่ายวิดีโอ
โอ้โหดังขนาดนั้นเลย
ถ่ายคลิป 6 ชั่วโมงขับไป
ระวังโดนอุ้มนะหมอ คนดังเขาชอบอุ้ม
เนี่ย Isuzu Dragon Eye จริงเนี่ยสัญลักษณ์นี่เลยสีทองเลย ครับ
ดู
เอา
ถามไป
ประมาณสัก
อารมณ์ดีเกินใกล้ได้แล้ว
กี่ชั่วโมง
มือแรงอะหมอ
แมลงว่างบอ
ไม่เกี่ยวกันเลย
เอาเดี๋ยวเย็นมาดูนะครับ ครับ
มาช้าไม่ทันนะหมอ
โอเคอย่าลืมโทรบอกผมนะ
หมอต้องดูเวลาเองเลยไม่ใช่สาวๆจะให้โทรตามได้ไง
มาช้าดีกว่าไม่มานะครับ ในที่สุดนะครับ Isuzu Dragon Eye ติดตั้งเทอร์โบใหม่ครับ
หมอไม่รู้
ผ่านไป
เวลาเลยหมอ
6 ชั่วโมง
ไม่รู้เวลาเลยนะ
ผมนอนรออยู่ที่บ้านไง
ใครรอใครเลย
<laughs>
เดี๋ยวลูกค้าจะหนีกลับแล้วเนี่ย
ผ่านไป 6 ชั่วโมงก็เสร็จลงด้วยดีครับ
โอ้ยถึงที่ไหน
ไม่ถึงเอา
3 ชั่วโมงเองมั้ง
3 ชั่วโมงโอเค3ชั่วโมงก็3ชั่วโมงครับเดี๋ยวให้ชมห้องเครื่องนะครับ ใส่อะไรบ้างเนี่ย header ใส่ไหม
ไม่ใช่
header ไม่ใส่
มันเป็น Dragon
Dragon
3,000เอ้ย Dragon เครื่อง2,500
เอา
แต่เราโมใส่ Dmax 3000สเปคเดิมหมดเลย
สเปคเดิม
ก็จะจับใส่ของเดิมได้หมดทุกอย่าง
คอท่อไอเสียเดิม
ใช่โครงหลังเดิม
ไม่ต้องแปลงโครงหลังก็เดิม ที่ใหม่ก็คือเทอร์โบ
ตัวเทอร์โบ
ตัวเทอร์โบเท่านั้นนี่ใหม่ครับ
เป็น Dmax 3000 bi-billet ที่เมื่อเช้าที่ถ่ายไป
ท่ออัดอากาศนี่ก็ยังเป็นพลาสติก เดิมๆ ใช่ไหม
ไปไหมหมอ ลูกค้ารีบ
อะไร เอารีบก็สตาร์ทสิเอาฟังเสียงกันดิ เอาฟังเสียงครับลูกค้ารีบครับ นี่มาจาก บ้านโป่ง ซึ่ง โอ้โห ซึ่งเดียวเสียงแน่นมาก เสียงเดิมไหมเนี่ยเจ้าของเสียงเดิมไหม เสียงนี่ยังเหมือนเดิมป่ะ
เดิม วิดีกว่าเดิม
วิดีแต่ต้อง ลองดูตอนวิ่งนะ เอาไงเดี๋ยวจะไปลองหรือจะปล่อยให้เขาไปเลย
ลองไหมล่ะ
ฮะ
ลองวิ่งดูสักรอบเลย จะได้ดูความเรียบร้อยอีกที
อะ วิ่งรอบ โอเคนะ ฟังเสียงกันนะ
ฟังไปฟังถ้อยเสียหมอวิ
เอานะพี่เดี๋ยวเปิดอีกทีดิท่อไอเสียทางไหนวะเนี่ย
หลัง
เอา ออกฝั่งนี้เหรอ เอา โอ้โหเสียงหนักแน่นมาก เสียงนี่หนักแน่นจริงๆเลย อะเดี๋ยวไปลองกันไหม เดี๋ยวไปลองกันนะครับ ไปเดี๋ยวไปลองกันครับเดี๋ยวผมนั่งไปข้างหลัง แต่ไม่ใช่หลังนั้นนะ
อ๋อต้องก็จะหลัง
หลังไหนวะมีแคปป่ะเนี่ย
นี่
โอเคครับไปลองรถกันเลยครับ
ท้ายกระบะก็ได้หมอ
เดี๋ยวผมต้องอยู่ ข้างหลังอะ โอเคไหมเนี่ย
โอเคครับผม
ติดตีนไหม
ดีครับ
แน่จริงก็ลองแซงคันนี้ดิ
สบายสบาย
เอ้าว้าวโอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้โห
ต้องขึ้นขวาไอ้ขึ้นซ้าย
ต้องแต่งอะไรเพิ่มไหม
ข้างหน้านู่นตรงส้มๆอ่ะ
อันนี้มีทำปั๊มมานิดหน่อยครับ
ทำปั๊มมานิดหน่อย โอเคนะเดี๋ยวพูดถึงเรื่อง
พุ่งขึ้นไหม
พุ่งครับ
เหยียบยาวๆนะจะดีเลยลอยตัวดี
โอเคเลย นะ
แต่คือถ้าเราขับแบบเพลินๆบูทมันก็ไม่มากหรอกแบบลอยๆตัวแล้วก็สบายสบาย
ผ่าน นะ รถใช้งาน ทั่วไปครับ
ครับ
ไม่ได้ไปวิ่งแข่งใครนะ
อันนี้ลองมันต้องปืดป๊าดหน่อย
ไปครับกลับบ้านโป่งครับกลับบ้านโป่งแล้ว คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่ง มาจากบ้านโป่งครับราชบุรี
ไม่ออกไปนี่เลยอ่ะ
เขางง
ออกไปนี่เลยก็ได้
ไปครับ กลับบ้านโป่ง โอ้ย แน่นเสียงแน่นจริงๆเนี่ย
ไม่รู้ให้ออกไปนี่เลย